สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Fun นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าเต็นท์ Mountainhiker โอเค แพ็กเกจก็จะมาในของกระเป๋าแบบนี้ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เราซื้อมานะ คอนกระเป๋าแบบนี้นะ มีตัวกิ๊บล็อกแบบนี้ แล้วก็เป็นซิปที่มีซิปเดียว ไม่ใช่ซิปคู่ ข้างในแพ็คเข้ามาก็จะเป็นเจ้าตัว inner กับตัว outer อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีถุงของเสา แต่พอดีว่าตอนนี้เราซื้อเสาแปลงเป็นเสา A มาแล้ว เพราะว่าเราไม่ชอบเสาตรงกลางนะ แล้วก็จะมีถุงสมอให้ แต่จริงๆมันแยกถุงกันมา แต่เรามายัดรวมไว้ในถุงเดียวกัน เพื่อความสะดวก โอเค วิธีกางก็ อันนี้เราก็เพิ่งกางครั้งแรกด้วยนะ ก็รีวิวกันไปแบบเรียวๆ ก็เขาจะมีตัวล็อกมาให้ ปลดตัวล็อกออก นี่แท่นแทน ตัว outer เราจะเป็นสีดำนะ วิธีกางก็คงจะประมาณนี้มั้ง ก็คือเลือกที่คลี่ตัว inner ออกมา ชิงอันนี้มีประตูเดียวนะ มีแค่ประตูเดียว เราก็เลือกประตูก่อน อันนี้เราจะเอาประตูไว้ทางฝั่งนี้แล้วกัน ทีนี้มาดูก่อน เต็นท์มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะงั้นจะหันหัวหันหางอะไรก็ดูก่อน นี่ เสร็จปุ๊บก็เต็นท์ทรงกระโจมอ่ะ ปกติก็ทุกแบรนด์จะเป็นแบบนี้ก็คือเราต้องลงสมอที่ตัว inner ก่อน ทุกแบรนด์เลยที่เป็นกระโจม ยกเว้นตัวที่เป็น instant นะ ก็คือตัวที่วางที่ไหนก็ได้ ไอตัวนั้นเขาจะมีโครงสร้างที่สามารถตั้งที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธรรมดาแบบนี้ก็คือ ต้องลงสมอก่อน นี่สมอเขาก็สวยมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเคลือบสารเรืองแสงมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ให้มาถึง 18 ตัวเลยนะ เยอะมาก ทั้งถุงนี่คือหนักสมอที่สุดละ วิธีก็ลงไปใช้สมอใส่เข้าไปที่ตรงมุมนี้ แล้วก็ตอกลงไป พอดีดินแข็งนิดนึง ลงไปก่อน4มุมนะ4มุม ตึงๆหน่อยเพื่อความสวยงาม โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เอาเสา พอดีเราทำเป็นเสา A นะถ้าเป็นเสาปกติก็คือค้ำตรงกลางเสร็จเลยแต่ว่าเราไม่ชอบให้มันมี เสามาขวางตรงกลางเราก็เลยซื้อเสา A มานะ เสา A แล้วก็ เป็น2เสาแล้วก็ตัวแปลง ตัวนี้ ก็ต่อเสา อย่างวะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ อันนี้เสาเทอเรส งง อันนี้เสาเทอเรส เสา A แล้วก็ มีรูตรงนี้ก็เสียบเข้าไป ตอนนี้ก็ยังไม่เป็น A หรอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเป็น A นี่ตรงกลางมันจะมีอันนี้นะ เราก็เอาไอ้ตัวแปลงเราที่เสียบกับเสาแล้ววนไว้ตรงกลางเนี่ย แล้วก็จริงๆมันต้องประกอบข้างใน ถอดก่อน เราจะใช้เป็น ด้านหลังเป็นข้างขวาแล้วก็ด้านหน้าเป็นข้างซ้ายนะ นี่ มาดูเสา A ข้างในเป็นอย่างนี้ นี่ มองเห็นหรือเปล่า จะเป็นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ นี่ใส่เสาใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยต่อ ยากนิดนึง โอเคเป็นไง ดูสวยขึ้นมาละ ต่อไปเราจะมาคุมตัว outer ตัวข้างนอกนะครับ วิธีก็ ไม่อะไรมากโยนเข้าไปเลย ง่ายๆเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ตรง มุม จริงๆก็ มันต้องตอกสมอตัวใหม่แต่เราขี้เกียจ แล้วก็เลยใส่สมอตัวเก่าไปเลย นี่ แล้วก็ ตรงมุมจริงๆมันจะมีตัวปรับเหมือนใส่กระเป๋าอะ อยู่ แล้วก็ คล้องเข้าไปกับสมอ เราขี้เกียจปักใหม่แล้วก็ใช้สมอตัวเก่าแล้วก็ดึงเนี่ย เสร็จแล้วข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้เรามี ตัวเทอร์เลสแล้วก็รูดซิป ก่อน นี่ซิปของมันจะเป็นอย่างนี้ รูดไปถึงนี่นะ นี่ นี่ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีเสา terrace ให้ มันไม่ได้สูงนะ terrace ของเต็นท์ตัวเนี้ย แต่ก็พอใช้ได้อยู่ นี่ ตั้ง ตึ้ง แล้วก็ดึงเชือก ปึ๊บ อันนี้ก็เป็น terrace สำหรับเต็นท์นี้นะครับ ก็ อันนี้เราก็ลองก็คือจริงๆอันเนี้ยมันกางหรือไม่กางก็ได้นะ แต่ทีนี้เรากางให้ดูก็ใช้สมอ3ตัวนะครับ ดึงทางนี้ทางนี้ แล้วก็ค้ำเสาที่เขาแถมมาให้นี่แหละ สำหรับ terrace นี้ สำหรับรอบๆก็ มาดูกัน จริงๆอันเนี้ย ตัว outer เนี่ยเราต้องตอกสมอแยกนะ พอดีเราขี้เกียจ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะตึงสวยงามนะ แต่นี้เราขี้เกียจเราก็เลยใช้สมอเดิมไป ก็ มีดึงตรงกลางออกมาอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเจอลมแรงเราก็สามารถ ปักสมอแล้วก็ ขึงเชือกตรงนี้ได้ หลังให้เต็นท์เราแข็งแรงนะครับ สำหรับ ช่องระบายอากาศตรงนี้ก็เขาจะเป็นอย่างนี้ นี่มาดู นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับพับได้ก็ เปิดช่องระบายอากาศก็แปะไปกับตีนตุ๊กแกตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ก็สำหรับตัวนี้ก็เราสามารถดึงได้ก็ให้มัน อากาศมันโฟลว์ ถ้าเกิดว่าเราใช้สมอแยกกันระหว่างตัว inner กับตัว outer เนี่ย มันก็จะสวยกว่านี้นะ อย่างเงี้ย ดึงตึงๆเงี้ยมันก็จะสวยแต่ว่าตอนนี้เราขี้เกียจ นะครับ นี่อันนี้ก็สองฝั่งเลยเดี๋ยวเรา ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมันจะย้อนแสงไหมเนี่ย
มืดได้อยู่ไม่มืด
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อุ้ย ตกหลุม ก็อันนี้ผมสูง180นะครับก็ ข้างหน้าจะเตี้ยหน่อยแต่ว่าข้างในจะไปดูกัน อันนี้ก็ <laughs> คนสูง180ยืนได้แต่ว่ามันจะเหลือแค่นี้
มองไม่เห็นหัว
นี่จะยืนได้อย่างนี้ นี่ก็คือยืนได้แค่ตรงกลางตรงอื่นยืนไม่ได้ สำหรับความกว้างในแนวยาว ก็ผมสูง180นะ ก็นอนได้ประมาณนี้ แต่ถ้านอนฝั่งนี้ถามว่านอนได้ไหม ก็พอได้นะ แต่ว่า หัวจะดันนี่แล้วตีนมันจะไอ้เท้ามันจะสุดนี่พอดี นี่เดี๋ยวก็ข้อดีของเสา A นะครับ จะมี ตรงนู้นเป็นที่แขวนตะเกียง มีให้เราพอดีเลยตรงกลางเลย สำหรับคนที่ไม่มีเสา A นะ คนที่ไม่มีเสา A มันก็จะมีเสาตั้งตรงกลางเนี่ยนี่มาถึงตรงนี้ แล้วเราก็ใช้ชีวิตในเต็นท์ลำบากมากเพราะมันมีเสาขวางอยู่ตรงกลางสำหรับข้างในก็จะเป็นมุ้งทั้งหมดเลยนะ ก็ ถ้าเจออากาศหนาวก็น่าจะลำบากอยู่ นี่ สำหรับข้างในก็เป็นเหมือนมุ้งหมดเลยนะแล้วเป็นมุ้งที่ รู้สึกว่าลมมันจะโฟลว์ได้อย่างดีด้วยดูดิ รูดปิดได้ เป็นซิปคู่นะครับ ไม่ ปิดแล้วเหมือนไม่ปิดเลย มองทะลุได้หมดเลย วิวอะไรวิวต้นกล้วย ไม่ใช่ ก็ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ ดีแล้วก็ ไม่แพงนะครับ
ตกค้าง
พกพาสะดวก นี่เวลาเก็บก็ม้วนเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมี ที่เก็บให้ สวยงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีไม่ใช่วิธีสิเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับรีวิวเต็นท์เจ้าตัว Mountainhiker ที่เป็นกระโจมแล้วก็มีตัว terrace ข้างหน้านะครับก็ประมาณนี้ก็คือพกพาได้สะดวกน้ำหนักเบาเบาปะวะ ก็ไม่เบาหรอก ก็พกพาสะดวกแล้วก็สวยงามเท่หรูมีสไตล์ โอเค ถ้าใครชอบคลิปรีวิวอะไรพวกนี้ก็ส่งมาบอกเราได้นะว่าจะให้เรารีวิวของที่เรามีอะไรบ้างนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
จบ